สวัสดีครับเพื่อนๆ หลังจากที่ห่างหายกันไปนาน ผมกลับมาพร้อมกับต้นบอนสีที่มีลักษณะเด่น สีดำด้าน เลี้ยงง่าย ทนทาน ขยายพันธุ์ก็ง่าย เหมาะสำหรับทุกบ้านและเหมาะสำหรับสภาพภูมิอากาศแบบประเทศไทยของเรา นั่นก็คือเจ้าต้น Colocasia esculenta Black Magic หรือเรียกสั้นๆก็คือบอน Black Magic นั่นเองครับ เพื่อนๆที่แวะเข้ามาสามารถกดติดตามหรือ Subscribe เผื่อมีเรื่องราวดีๆ ในมุมที่เพื่อนๆสนใจและเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เมื่อจะกล่าวถึงเจ้าต้นบอนแบล็คเมจิก เสน่ห์ของเขาจะอยู่ที่ลักษณะสีดำด้าน มีลักษณะคล้ายหูช้าง ดอกสีเหลือง มีกลิ่นหอมเลี้ยงง่าย ขยายพันธุ์ง่าย เมื่อเราเลี้ยงเขาจนโตเต็มที่ เจ้าต้นบอนแบล็คเมจิกสามารถโตได้เกือบ 2 เมตร และยิ่งถ้าเพื่อนๆนำไปปลูกประดับ ตกแต่งในพื้นที่ที่พิเศษ หรือมุมโปรดในบริเวณบ้านแล้วก็ ผมเชื่อว่าเสน่ห์ของบอนแบล็คเมจิกจะไม่ทำให้เพื่อนๆผิดหวังแน่นอนครับ วันนี้ผมเลยถือโอกาสนำเทคนิคเล็กๆน้อยๆมาแบ่งปันในการขยายพันธุ์ และการดูแลเจ้าต้นบอนแบล็คเมจิกด้วยวิธีการง่ายๆ ไม่ยุ่งยากสามารถทำเองได้ที่บ้านในแบบฉบับของผมเองมาฝากครับ เรามาเริ่มด้วยการตัดไหลที่เราต้องการ โดยผมจะเลือกใบไหลที่มีใบ 2-3 ใบ อาจจะมีรากหรือไม่มีรากก็สามารถใช้การได้ครับ แต่ให้เน้นการตัดไหลที่มีข้อ เพราะส่วนรากจะงอกตรงข้อนั่นเองครับ และนี่ก็คือไหลที่ผมตัดมา มีทั้งแบบมีรากและไม่มีราก ใบบางต้นก็จะมีสีดำ บางต้นก็จะมีสีเขียว แล้วแต่ช่วงความเข้มข้นของแสงในแต่ละวันที่เขาได้รับ ทำให้ใบของเขาดำและเขียวแตกต่างกันไป สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่มีเวลาปลูก ก็สามารถนำไหลที่เราตัดมานำมาแช่น้ำไว้ก่อนแล้วค่อยมาปลูกทีหลังก็สามารถทำได้ครับ แต่วันนี้ผมจะทำการปลูกเลย โดยใช้แก้วกาแฟเจาะรู เพื่อเป็นการนำแก้วกาแฟที่ไม่ได้ใช้งานแล้วกลับมาใช้งานใหม่ ส่วนดินปลูกก็จะเป็นดินถุงที่ใช้ปลูกต้นไม้ทั่วไป ยี่ห้อใดก็ได้ที่เพื่อนๆสะดวกเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดินสูตรไหนก็ปลูกสวยเหมือนกัน แค่เรารดน้ำและให้เขาได้รับแสงแดด ปลูกแบบง่ายๆ ที่เราสะดวกแล้วสบายใจดีกว่านะครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้ว เราไปเริ่มปลูก Black Magic ด้วยกันเลยนะครับ วิธีการปลูกนั้นก็ไม่ยาก แค่วางส่วนข้อลงไปในดิน แล้วกดให้แน่น เพื่อให้ต้นไม้ทรงตัวอยู่ได้เวลาเรารดน้ำ ไม่ต้องเป็นกังวลเรื่องรากหักหรือรากช้ำ เพราะรากใหม่เขาจะงอกเร็วมาก ภายใน1อาทิตย์รากก็จะเริ่มงอก แต่ในระหว่างนี้บางต้นใบก็จะเหี่ยวเฉาและแห้ง ม้วนงอ เพื่อนๆก็ไม่ต้องตกใจนะครับ เป็นเรื่องธรรมดา เพื่อนๆสามารถขลิบใบเสียทิ้ง แล้วใบใหม่ก็จะเกิดมาแทนที่และแข็งแรงเช่นเดิมครับ สำหรับเพื่อนๆที่ไม่มีเวลารดน้ำก็สามารถปลูกแล้วลอยไว้ในน้ำได้เลยนะครับ อย่างที่ผมบอกในช่วงแรกๆ เขาจะดูเหี่ยวๆหน่อย ให้เวลาเขาฟื้นตัวสักพักประมาณ 1-2 สัปดาห์ ระบบรากจะแข็งแรง ใบใหม่ก็จะเริ่มงอก เพื่อนๆก็เริ่มหาที่ที่มีแสงแดดเต็มวัน วางเขาไว้ได้เลยนะครับ ต้นและใบของเขาจะได้มีสีดำแข็งแรง ดูไม่ยืด ดูแน่น สมส่วนแข็งแรงมีสุขภาพดีนั่นเองครับ อ้อ เกือบลืมไปสำหรับเพื่อนๆที่สั่งซื้อต้นไม้ออนไลน์ ในบางกรณีที่มีการจัดส่งแบบห่อราก ก็จะเจอปัญหาเดียวกันคือใบจะเฉาแล้วเหี่ยว เพื่อนๆก็สามารถขลิบใบออกได้เลยนะครับ แล้วใช้วิธีการปลูกข้างต้น เพียงเท่านี้เพื่อนๆก็จะมีบอนแบล็คเมจิกสวยๆไว้ประดับบ้าน และสามารถดูแลขยายพันธุ์เองได้ในแบบฉบับของเพื่อนๆเองไงล่ะครับ ก่อนจะจากกันในวันนี้ผมขอฝากร้านเล็กๆของผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ ขอให้เพื่อนๆดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยนะครับ สวัสดีครับ